บรรดาลูกรักทั้งหลาย สำหรับคัดเศษหน้านี้ก็มาขอต่ออีกนิดหนึ่ง การตายพ.ศ. 2515 เมื่อได้ตัดถามท่านว่าถ้าร่างกายอย่างนี้จะทำงานไหวหรือ แต่ก็ตอบว่าไม่ไหวไม่เป็นไรหรอกลูกนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายก็จะดีขึ้นตามลำดับ ก็เป็นนั้นว่าในเมื่อท่านยืนยันก็จะต้องรับ เมื่อรับแล้วท่านก็ทรงตรัสว่า หลังจากนี้ต่อไป ขอลูกจงช่วยกิจการงานของพ่อต่อไปอีก10 ปีนะ หลังจาก10 ปีไปแล้วก็ไปอยู่กับพ่อ ท่านหมายความถึงที่นิพพาน แล้วต่อมาพ่อก็ลืมตาขึ้นก็พอดีคนเต็มคุณโยมเต๋อ พันสามีของเจ๊กิมกีก็เข้ามาถามบอกว่าไปโรงพยาบาลไหมครับ พ่อก็คิดในใจว่าถ้าพระองค์ทรงรับแบบนั้นไปหรือไม่ไปมันก็มีความหมายเท่ากัน แค่ร่างกายมันจะดีขึ้นแต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของคนผู้หวังดี ก็รับกับท่านว่ายอมไป เป็นนั้นว่าก็ไปโรงพยาบาล เขาถอดเข็มน้ำเกลือออกมีคนเขาจะประคองให้พ่อลุก พ่อก็บอกว่าไม่ต้องลุกไหว ร่างกายมันก็มีแรงกลับมาเป็นปกติ ให้มันกลับเข้าร่างกายแล้วนะ เดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็เดินขึ้นรถ แบบคนคล้ายกับไม่มีอะไร ไปถึงโรงพยาบาลตึกสงฆ์ของจังหวัดอุทัยธานีอยู่บนเชิงเขา เขามีบันไดขึ้นเขาจะเปลมาหามพ่อก็บอกก็ไม่ต้องหามเดินไปไหว และต่อมาการป่วยคราวนี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอทองเติมดีหลกวิลาศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานี ได้การอุปการะเป็นอย่างดีการมาป่วยคราวนี้ก็ได้บริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธานี เป็นเงินบ้างเป็นสิ่งของบ้างรวมแล้ว 80,000 บาทเศษ ในช่วง7 วันแรกของการป่วย แล้วก็ต่อมาอีกประมาณ1 อาทิตย์ ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกวาระหนึ่งทั้งนี้ก็เพราะว่า ร่างกายยังดีไม่พอหลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาล นี่ตอนนี้พ่อก็ต้องการให้ลูกมีการรับทราบ ว่ากำลังใจที่ไม่เท่ากันทุกขเวทนามันก็เบียดเบียนมากเบียดเบียนน้อยไม่เหมือนกัน การตายครั้งที่7ทุกขเวทนาเกือบจะไม่มีเลย แต่ว่าการตายครั้งที่6นี่มีทุกขเวทนามาก แต่ว่าจิตใจของพ่อก็มีกำลังเหนือทุกขเวทนา ยิ่งมีทุกขเวทนามากเท่าไรก็เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร ร่างกายไม่เป็นเราไม่เป็นของเราอยู่ตามปกติ นี่ประการหนึ่ง สิ่งแวดล้อมภายนอกก็รู้สึกว่ามีการบีบคั้นเป็นพิเศษ ทั้งพระทั้งฆราวาสภายนอกที่เขาเสียผลประโยชน์ ก็ว่าหาทางต่อต้านหาทางด่าว่าหาทางเบียดเบียนด้วยประการทั้งปวง ทรัพย์สินที่เป็นของสงฆ์เราเกือบจะแตะต้องอะไรไม่ได้เลย แล้วก็เป็นนั้นว่า มันในขณะที่พ่อป่วยก็ปรากฏเหตุพิเศษที่เป็นนอนโรงพยาบาล มีคนใช้รถเข้าไปเรี่ยไรในจังหวัดอุทัยธานี มีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาใช้ในนามของพ่อว่าพ่อไปทำการเรี่ยไร เข้าไปเรี่ยไรในจังหวัดและเข้าไปเรี่ยไรตามบ้านใช้ในนามของพ่อ นี่ต้องคิด ในบรรดาพวกรัชชีเขาทำอย่างนี้เขามีคนมารายงานพ่อก็เลยบอกเขาบอกว่า ก็พ่อนอนอยู่ที่นี่พ่อไม่ได้ไปเรี่ยไร ให้คนเขาไปบอกชาวจังหวัดให้ทราบว่าเรื่องการเรี่ยไรเนี่ยพ่อไม่มีการเรี่ยไร นี่ก็มีการเรี่ยไรปิดประตูหน้าปิดถนนหน้าวัดกัน เขาก็ใช้ในนามสิ่งที่พ่อก่อสร้างเขาบอกว่าเขาก่อสร้างกัน สิ่งที่นองหน้าวัดเห็นว่ามันสำเร็จแต่ข้างหลังมันยังไม่สำเร็จ ใครจะเป็นคนทำจัดการก่อสร้างพ่อไม่ทราบ พ่อก็บอกเขามีคนก็มารายงานพ่อบอกปล่อยเขาเถอะมันเป็นเรื่องของเขาฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ ฉันนอนอยู่ที่โรงพยาบาล แต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนิดหนึ่ง บรรดาทายกทั้งหลาย ที่เขาเป็นกรรมการวัดเวลาพ่อป่วยเนี่ยไม่มีใครเข้าไปดูเลย มีบังเอิญผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านไปประชุมกันก็ไปแวะประเดี๋ยวหนึ่ง ก็คิดว่าจะมีอะไรเป็นประโยชน์ก็เปล่า ผู้ใหญ่บ้านรุ่นนั้นนะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้เขาดี แต่รุ่นนั้นเขาว่าดีเขามีอารมณ์วางเฉยเป็นอุเบกขาญาณ นี่การป่วยวันที่22วันที่18ตุลาคมนี้ หลังจากมีความรู้สึกตัวขึ้นมานิดหนึ่ง เพราะว่าถามกฎของกรรมว่านี่มันกรรมอะไร พอนั่งบนโถส้วมมันก็หน้ามืด ถ้าบอกกรรมในสมัยที่รบกับเจ้าสิงห์ เพราะว่าเราทำอันตรายเจ้าสิงห์มันถึงตายบนหลังม้า ก่อนที่มันจะลงมาตายมันหน้ามืดก่อนพร่าแบบนั้นแล้วก็ฟันมันตาย เรื่องกรรมนี้เอาไว้ตอนอดีตลำลึกลูก พ่อจะใช้จะบันทึกอดีตลำลึกตามที่ท่านบอกนะพ่อไม่ใช้ญาณใช้ฌานอะไรทั้งหมด ได้ความรู้ทุกอย่างนี้พ่อไม่ได้ใช้ของตัวเองจะต้องอาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอก จะผิดจะถูกใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่มีความหมาย ตอนนี้ต่อไปมันก็เรื่องมีการตายและการจวนตายอีกครั้งหนึ่ง เพื่อถอยหลังลงไปมาปีพ.ศ. 2512 พอมาที่นี่วันที่ 21ยังจะเป็นมีนาคม และเมษายนพ.ศ. 2511 อาการป่วยมันติดตามมาเราก็ถูกทอดทิ้ง สัญญาไม่มีสัญญาแต่พ่อก็ไม่ได้โกรธเพราะถือว่าเป็นกฎของกรรม ไอ้สิ่งที่จะมาเกิดกับพ่อนี่พ่อไม่โทษใครพ่อโทษตัวเอง ว่าชาติในอดีตเราทำไม่ดี อาศัยโทษปาณาติบาตมันก็มารบกวนทางกายนั่นก็คือเป็นกฎของกรรมทำให้เราป่วยไข้ไม่สบาย โทษที่ปากเราไม่ดีก็เป็นเหตุให้ปากชาวบ้านเขาด่าเราเขานินทาเรา แต่ของมันจะหายก็เป็นโทษที่เราปล้นเมืองเขา เราไปรุกรานไปตีไปเทศเขาของมันเสียหายเราก็ต้องมาเสียหายกันชาติมาเกิดมาชาติหลังๆต่อมา เป็นว่าพ่อถือว่าเป็นกรรมของพ่อพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะหนีกรรมนั่น การสอนพระกรรมฐานพ่อไม่ได้มุ่งสอนคนอื่น คำสอนทุกคำที่สอนคนอื่นนั่นคือพ่อสอนตัวเอง ให้ตัวเองมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้น แต่ความจริงคนผู้รับฟังถ้าเขารับฟังไปก็เห็นว่าไม่สูง พอกับใจของเขาเขาก็รับไปได้ ถ้าเขาเห็นว่าเกินกำลังใจก็เป็นเรื่องของเขา จะถือว่าพ่อไม่มีเมตตาก็ไม่ได้ แล้วพ่อไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะไปรู้ใจคน ว่าใครจะชอบอะไรพ่อก็สอนตามที่พอมีความเข้าใจ การสอนด้วยกรรมฐานแล้วก็มีความมุ่งหมายกันอย่างเดียวคือพระนิพพาน หรือว่าพ่อพูดเรื่องพระนิพพาน พูดตั้งแต่ต้นตั้งแต่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมฌานถึงฌานสี่ ลักษณะการสันตัดสังโยชน์การบำเพ็ญบารมี10การทรงเมตตา และก็การระงับนิวรณ์5การใช้พรหมวิหาร4พูดตามลำดับแล้วก็ไปลงท้ายว่าเราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเราต้องการนิพพาน จิตเราต้องการอย่างนี้ให้มันเป็นเอกตารมณ์ เราจะเป็นผู้ทรงฌานหรือไม่ทรงฌานจะเป็นพระอริยะหรือไม่ จะเป็นอรหันต์หรือไม่อย่างนี้อย่าสนใจ สนใจแต่เพียงอารมณ์อย่างเดียวว่าเราวางภาระของขันธ์ห้าได้แล้วหรือยัง อันนี้ก็มาคุยกันในปีพ.ศ. 2512 นี่มันใกล้ตาย ในช่วงใกล้ตายนี่มีอย่างนี้เดือนเมษายน พระครูวิชันชยคุณ วัดปากคลองมะขามเฒ่าแห่งจังหวัดชัยนาท จะทำการฉลองพัดยศ ท่านก็ไปนิมนต์ไปในงาน พ่อกับลูกนนทานันทวงศ์นั่งเรือหางยาวของนายเอี้ยงไป ไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีที่พัก ในสถานที่ที่เขาจัดเพื่อแขกที่มาเนี่ยรู้สึกว่ามันลำบากลำบากอยู่นิดวัดนี้พ่อเคยอยู่ วัดนี้เมื่อก่อนนี้พ่อจะไปอยู่วัดประคอมคำเท่าเนี่ยเคยช่วยมา2 ปี วัดเขามีไฟฟ้าแต่เวลาออกจากหน้ากุฏิต้องถือไฟฉาย เพราะไฟสาธารณะไม่มีเพราะก็ต่อตั้งหม้อมิเตอร์ใหม่ ให้มีไฟสาธารณะขึ้นทั่ววัด แล้วก็พ่อก็ออกสตางค์ของพ่อเอง ที่วัดนั้นมีส้วมอยู่ไกลมาก เข้าไปในป่าช้า นนทาอนันตวงศ์ก็สร้างส้วมตึกขึ้น4 ห้อง นี่ก็สร้างห้องน้ำเป็นสาธารณะ2 ห้อง สร้างห้องน้ำ2 ห้องแล้วก็สร้างห้องนั้นถังน้ำสาธารณะอีก2 ถัง ซื้อเครื่องสูบน้ำมาให้พระมีความสะดวกสบาย แล้วก็ทำเป็นส้วมซึมสาธารณะอีก8 ห้องรวมไปทั้งหมดได้ส้วมซึม12 ห้อง ให้พระมีความสุขในการถ่าย มิฉะนั้นเวลากลางคืนพระก็ต้องเดินเข้าป่าแสนจะลำบาก แต่ว่าการกระทำที่อยู่วันนี้ ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นิด พ่อไปใหม่ๆคนในตลาดจังหวัดวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์ใกล้แค่นั้นเขาเกือบจะไม่รู้จักวัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่พ่อไปอยู่เข้าหน่อยหนึ่งต่างคนก็ต่างมา ตอนนี้แหละลูกรัก กรรมของพ่อที่เคยยึดเมืองเขามาก่อนมันเข้ามาสนอง นั่นก็คือฆราวาสที่เคยได้กินกับวัดเขาก็ไม่ได้กิน ในเมื่อเขาไม่ได้กินแล้วทำยังไงเขาก็เลยไปยุพระ พระที่แรกก็ดีต่อมาในภายหลังพระก็โอนอ่อนผ่อนตามไปกับเขาเห็นดีกับเขาด้วย พ่อก็เลยกลายเป็นคนเสีย การสร้างให้แก่วัดราคาหลายหมื่นบาท แล้วก็ช่วยแนะนำให้ทางวัดมีการชำระหนี้เรื่องโรงเรียนที่จะถูกยึด มีผลกลับคืนมาตามผลเดิมจากงานวัดมีการโอโถงมีรายได้สูงขึ้น แต่ว่าคนที่ไร้ประโยชน์เขาก็ยุพระพระท่านก็ดีเชื่อเขายุ แต่พ่อก็ไม่ถืออะไรถือว่าปล่อยมันเป็นเรื่องธรรมดา ต่อมาพระมหาเวทเจ้ากฐินมาทอดที่นั่น ชาวบ้านก็ยุพระว่าจะทอดใช้หนี้ให้กับหลวงพ่อ มหาเวทนี่เป็นน้องชายอยู่วัดดาวดึงส์ เป็นหนี้เขายัง10,000 บาทเศษเธอก็พยายามหากฐินมาให้ แต่ปรากฏว่าทางวัดบอกว่าทอดกฐินไม่ได้ต้องทอดเป็นผ้าป่า ก็เลยต้องเอากฐินไปทอดที่วัดสะพาน เอาเงินจำนวนนั้นมาชำระหนี้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่เรื่องมันแล้วก็แล้วกันไปเมื่อท่านบอกพ่อก็ไป ไปแล้วก็รู้สึกว่าหาที่พักได้ยาก เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปก็รู้สึกว่าไม่สบายตอนบ่ายก็เดินทางกลับ เดินทางกลับมาพ่อมาที่วัดท่าซุงก็อยู่กันสองคนพี่กับพี่ชายคือพี่วง อยู่ด้วยกันสองคนก็ที่วัดนี้เขามีมากแต่ว่าเขาอยู่กันคนละทาง ก็แปลก แล้วก็มีสุนัขอีกประมาณ50ตัว พอมาถึงนนทาก็กลับบ้าน มาถึงก็นอนที่แรกก็ต้องสร้างกระต๊อบเล็กๆอยู่ และมีกระต๊อบเป็นหลังหนึ่งโคนต้นโพก็เป็นนอนที่นั่น อากาศมันร้อน นอนโคนต้นไม้พอสบาย ที่แรกพี่วงก็ฟันไม้อยู่ใกล้ได้ยินดี นักเข้านักเข้าร่างกายมันหมดแรงเข้ามาทีละน้อยละน้อย เนตาสั้นเข้ามาสั้นเข้ามาจนกระทั่งเสียงที่เขาฟันไม้ใกล้ๆไม่ได้ยิน ในตามสั้นเข้ามารู้สึกว่าเหลือประมาณ2 วา นอกนั้นมองไม่เห็น แต่ว่ากำลังจิตใจมันมีความสุข มีความสุขเพราะอะไรเพราะถือว่าร่างกายจะตายก็เชิญสิ ที่อยู่ฉันมีนี่ ที่อยู่ที่จะอยู่ต่อไปเนี่ยมันดีกว่าก่อนนี้ เป็นนั้นว่าเมื่อคิดว่าร่างกายจะตายก็เชิญไม่ก็หยุดแค่นั้น สายตาไม่สั้นเข้ามา แล้วต่อไปมันก็เห็นยาวต่อไปได้ยินเสียงฟันไม้ตามเดิม ถ้าจะถามว่าจิตใจของพ่อในเวลานั้นพ่อทำยังไง จิตใจเวลานั้นพ่อก็วางขันธ์ห้ามันเสีย คิดว่าร่างกายที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่มันเป็นความจริง มันเป็นเปลือกที่เต็มไปด้วยความสกปรก แล้วก็หาอะไรดีไม่ได้เวลานี้มันจะพัง เราคืออธิสมานกายที่อยู่ในภายใน เราไม่ได้สนใจในมัน มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันพังเมื่อไหร่บ้านของเรามีเราไปที่บ้านของเราเมื่อนั้น บ้านของเรามีความสวยสดงดงามมีความสุขกว่า เราต้องการไปที่นั่น พอตัดสินใจว่ามันจะพังก็เชิญ เราจะได้สบาย นึกในใจว่าฉันเป็นทาสเธอมานานแล้วเจ้าขันธ์ห้า ตอนนี้ฉันจะเป็นอิสรภาพหมดจากความเป็นทาส พอแค่นี้มันก็ถอยหลังสายตายาวไปตามเดิม ก็ยังนึกในใจว่าเอ๊ะแล้วก็มึงจะเอามึงทำไมถึงไม่เอาล่ะ ทำไมจะปล่อยให้กูอยู่คู่ไปกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความไม่ดีต่อไป สายตามันก็ยาวไปกำลังใจที่มันกำลังกายที่ลดน้อยเสื่อมลง เฮ้ยตอนมันนอนกำลังมันหมดไปทุกทีทุกที จนกระทั่งกว่าเกือบจะสิ้นกำลัง แต่ว่าพอทำอย่างนั้นกำลังมันก็เกิดขึ้น เวลานั้นพ่อนอนแต่แข่งฝา ใจจับอธิสมานกาย เห็นผ่องใสเป็นประกายแพรวพราวตามกำลังที่เคยปฏิบัติได้ แล้วก็มองเห็นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงประทับอยู่ไกลๆไม่ไกลนัก อารมณ์ใจมันก็เป็นสุขหาความทุกข์นิดหนึ่งก็ไม่มี แต่เมื่อกำลังกาย มันดีขึ้นสายตายาวขึ้น ก็รู้สึกว่ามีคนสองคน มายืนอยู่ข้างหลังคนหนึ่งก็มือตีหลังปับ หันมาเจอเขาเข้าเขาถามว่ามึงป่วยหรือ ก็เลยบอกกูไม่ได้ป่วย ขันธ์ห้ามันป่วย สองคนก็บอกเออดี กูไปละ สองคนก็คือเพื่อนที่อยู่ในป่าเขามาถามอย่างนั้นเขาก็หมายความเราห่วงขันธ์ห้าไหม ถ้าเราไม่ห่วงขันธ์ห้าก็ใช้ได้ เพราะนั้นว่าพอมีความรู้สึกตัวเข้ามาเต็มที่ก็มีความรู้สึกในใจ ว่าเราตั้งใจทนุบำรุงพระพุทธศาสนา แต่ทำไมเป็นเช่นนี้แต่ตอนนี้ขอลูกจนมองดูทุกขเวทนา เรื่องใจมันยังหยาบมันป่วยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2509มันก็เสาะกระแสกระเสาะกระแสเรื่อยมาเอาสภาพดีไม่ได้ จึงถึงพ.ศ. 2512มันก็ไม่ดีต้องบังคับตัวบังคับกายทำก็เอาใจเขาบังคับทำงานทุกอย่าง แต่คนที่ไปที่มานี่ถ้าเขาไม่ได้สังเกตเขาจะไม่รู้ ว่าพ่อป่วยเขาก็พูดกับเขาดีทุกอย่างบางทีท้องมันก็ทั้งอืดมันทั้งเสียด บางทีก็มึนงงบางครั้งก็หน้ามืด นี่จะเห็นว่ากำลังใจของเราที่หยาบมีความเข้มแข็งน้อย ทุกขเวทนามันก็มีกำลังต่อสู้กับร่างกับใจของเรา ใจของเราก็ต้องใช้กำลังหนักไปรบกับมัน ที่ต้องรบกับมันก็เพราะว่ากำลังใจกำลังของเรามันอ่อน ก็ต้องสู้กันสู้เพียงแค่เราไม่แพ้ แต่ก็ยังไม่ถือว่ากิเลสแพ้ หรือว่าขันธ์ห้าแพ้ ถ้าเราเผลอเราก็แพ้ แต่จุดที่มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือว่าเวลาที่ทุกขเวทนาครอบงำหนัก ถ้าอารมณ์จิตของเราเป็นกุศลที่เราได้ศึกษาและภาคเพียรปฏิบัติมา เมื่อถึงเวลาป่วยไข้ไม่สบายกำลังของมันจะเข้ามารวมตัวคือกำลังที่เป็นกุศล จิตใจที่เคยมืดมนและที่เคยมัวมันก็ยังมีความแจ่มใสขึ้น อารมณ์ใจจะแจ่มใสขึ้นมีความสว่างไสว เห็นกายภายในมีความแจ่มใสสดชื่นสวยสดงดงาม และก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแจ่มใสแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราก็เห็นชัด พรหมเทวดาเราก็เห็นชัดสวรรค์ทุกชั้นพรหมทุกชั้นนิพพานเราก็เห็นชัด อันนี้ไม่ต้องกลัวคนที่เป็นนักปริยัติเขาจะค้าน เมื่อเขายังเป็นนักปริยัติอยู่เขาก็ต้องค้าน แต่ว่าถ้าเขาเป็นนักปฏิบัติมีอารมณ์ใจจับพระนิพพานเป็นอารมณ์อะไรเขาก็เลิกค้านเมื่อนั้น ลูกจงอย่าลืมว่าคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงโคตรภูญาณ พวกนี้จะรู้เรื่องของพระนิพพานไม่ได้ แล้วนักปริยัตินะพ่อก็ไม่แน่ใจนักว่าแม้แต่ขณิกะสมาธิเขาจะทรงได้หรือเปล่า ก็เป็นว่าถ้าเราจะบอกให้เด็กขึ้นยอดไม้ เด็กก็สิ้นกำลังเด็กที่ยังเดินไม่แข็ง จะต้องคลานตั้งไข่ล้มต้มไข่กิน ยืนก็ไม่ไหว แกบอกก็เด็กบอกว่ายอดเขาลูกโน้นมีอะไรบ้างเด็กมันก็ไม่เชื่อ ข้อนี้มีมาชั้นใดพวกเถรตำราทั้งหลาย หรือว่าเถรใบลานเปล่าอย่างท่านสุธรรมเถร ท่านก็อย่าคัดค้านว่ามันไม่เป็นความจริง แต่ว่าท่านสุธรรมเถรต่อมาท่านเป็นพระอรหันต์ท่านก็ยอมรับ ว่าการทรงพระไตรปิฎกของท่านมันยังโง่เต็ม 100% ฉะนั้นขอบรรดาลูกรัก เรื่องนี้พ่อพูดกับลูก ก็ไม่ได้พูดกับคนอื่น ถ้าคนอื่นจะเข้ามารับทราบมารับฟังก็ถือว่าไม่ใช่ภาระของท่าน เราไม่ได้พูดกับท่านนี่เราพูดกับลูกของเราที่มีความรู้จริงตามนี้ เป็นนั้นว่ามาคิดในใจว่าเราก็ทำดีขนาดนี้กรรมประเภทนี้มันมาจากอะไร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงตรัส ว่าสัมภเกสี อย่าคำนึงไปทำไมกรรมประเภทนี้มันเป็นการชดใช้กรรมที่เป็นเศษเท่านั้น แต่กรรมที่เธอยังไม่ใช้มันยังมีอีกมากดูภาพนี้สิ เป็นว่าพื้นที่ของวัดท่าซุงเดิมตั้งแต่ต้นแต่คลองยางที่ใต้ ไปจดด้านที่ติดของนางเจริญ บริเวณวัดกว้างเท่าไรมีหัวคนเรียงเต็ม นี่ก็เรียงสูงไปเป็นชั้นๆสม่ำเสมอกันเลยยอดโพ ก็เลยไม่รู้จะนับว่ามันกี่แสนหัว ท่านก็บอกว่าบรรดาหัวคนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดที่เธอฆ่าเข้ามาในอดีต ทุกชาติเธอเกิดเป็นนักรบ ถ้าไม่เป็นกษัตริย์ก็เป็นทหารเอก รบกับเขาทุกชาติแต่เธอก็ไม่เคยตายในสนามรบ มีแต่ขั้วคาดที่เขาจะต้องตายในสนามรบ ทั้งที่เป็นคนที่มีฝีมือคล้ายคลึงการรบกันตัวต่อตัวก็ดี บางครั้งเมื่อคู่ต่อสู้ตายแล้วก็ฟันฝ่าข้าศึกฆ่าทหารทั้งหลายตายมากมาย นี่หัวทั้งหลายเหล่านี้เธอยังไม่ได้ใช้หนี้เขา ถ้าเธอยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ เธอจะต้องใช้หนี้หัวทั้งหลายเหล่านี้กว่าจะหมดหัวมันก็หาที่สุดไม่ได้ ฉะนั้นกรรมใดที่เธอรับเมื่อทรงขันธ์ห้าอยู่ มันเป็นเศษของกรรมที่เราชำระหนี้มันมาแล้ว การชำระหนี้ก็หมายถึงว่าการตกนรกมาแล้ว มันเป็นเศษของกรรมติดตามมานิดหน่อยจะคำนึงมันเพื่อประโยชน์อะไร เธอจงเร่งรัดกำลังใจทำให้ถึงที่สุดของความทุกข์ มีจิตใจจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ จงอย่าห่วงใยในขันธ์ห้า ถ้าเราไม่ห่วงใยในขันธ์ห้าคือในรูปกายของเราสักอย่างเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกมันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเรา เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสตามนี้และองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัส ว่าเธอเห็นที่อยู่ของเธอแล้วหรือยัง ก็ทรงนมัสการพอเห็นแล้วพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ ก็ทรงตรัสว่าที่อยู่นี้ต้องขึ้นทุกวัน แล้ววันละหลายหลายครั้งครั้งหนึ่ง2 นาที3 นาทีก็ตามจิตจะได้เป็นสุข ให้จิตมันเป็นสุขแล้วก็เราก็ทำงานต่อไป ถ้ากำลังใจมันไม่สบายและมีความวุ่นวายแล้วก็พุ่งจิตเข้าไปสู่จุดนี้ อารมณ์จะได้เป็นสุขเมื่อเวลาที่ต้องสิ้นชีพสังขาร จิตจะได้ไม่หลงไปตกในอบายภูมิจะต้องใช้หนี้ของกรรมอย่างหนัก และจิตจะได้ไม่ค้างอยู่ที่เทวดาหรือพรหม จิตถ้ามารู้จักที่ใดที่หนึ่งที่เดียวคือพอใจที่เดียวตายเมื่อไหร่ร่างกายพังเมื่อไหร่มันก็ไปที่นั่น เป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระจิตตมารทรงแนะนำ พ่อก็จำไว้จึงได้นำมาสอนลูกตามนี้ เป็นว่าเทปหน้านี้ก็หมดพอดีเป็นว่าการตาย ครั้งที่เท่าไรละ10ครั้งที่7ที่6ครั้งที่5สินะ ตอนครั้งที่5มันเกือบจะตายแต่คนวันนึกว่าตาย ก็หมดเพียงเท่านี้ก็จำไว้ว่าถ้าจิตมันกำลังหยาบ ทุกขเวทนามันครอบใจจิตใจง่ายและครอบงำจิตใจง่าย ถ้าจิตของเราละเอียดมากขึ้นมาไรก็ดูการตายครั้งที่7นะลูกนะ เวลานั้นพ่อไม่มีทุกขเวทนาเลยเอามองดูเวลามันเลยไปแล้วนี่ลูกเอ้ย วันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงพร่ำสอนมา ขอลูกของพ่อทุกคนจงเข้าถึงธรรมนั้นและจงถึงพระนิพพานในชาตินี้สวัสดี